เอา สวัสดีครับ ญาติมิตรแฟนคลับ FC ทางช่องบ่าวเอกพาแซ่บครับ มื้อนี้บ่าวเอกก็สิพามาแซ่บคือเก่าครับ ตามภาษาคนมักแซ่บเนาะ กินไปคุยไป มื้อนี้ก็อาจจะเสียงดัง เสียงดังแฮงจักหน่อย <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านเจ้าของเนาะ แต่ไปกินอยู่ทางนอกก็บ่กล้าเว้าดัง ย้านโต๊ะข้างๆ เขาเจ้าตี <laughs> เอา โอเคครับ บ่หลายห่าง มื้อนี้เฮาก็มาเสนอเมนูกันเลยครับ ขนมจีนนะครับ น้ำยาตีนนะครับ นี่เนาะ น้ำยาตีน ตีนไก่นะครับเด้อ ผักสดๆ กรอบๆ ครับ ผักก็มีหลายอย่างเนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่างครับ มาลงมือแซ่บกันเลยครับ ตักน้ำยาใส่เลย กินขนมจีนนี่ต้องใส่น้ำยาหลายๆ ครับ เนาะ ตีนใส่น้ำ พอดีแม่บ้านเพิ่นเตรียมเฮ็ดน้ำยาไว้ถ่าเนาะ มาแซ่บๆ กันครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ ผักก็หลาย เอา มา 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 ลงมือแซ่บได้เลยครับ พี่น้องเบิ่งอยู่ไสก็คอมเมนต์มาได้ครับ อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ในต่างประเทศ อยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับ ทักทายกันได้ครับพี่น้องครับ มา แซ่บ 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 แซ่บอย่าบอกใครเลยทีเดียว ผักชีลาวครับพี่น้อง น้ำยาก็แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดเอง สุดยอด กลับมาจากแล่นรถต่างจังหวัดเนาะครับ ข้าวเที่ยงมื้อนี้ กินขนมจีนแทน ก็บ่เที่ยงละ สิบ่าย 2 แล้วเนาะ ม้วนผักใส่ ตีนดูครับบัดนี้ เปื่อยดี อากาศร้อนครับมื้อนี้ แดดแฮง โอ้ แซ่บเนาะ ลูกโดดก็มี จวด ย่านได้เบิ้ลอยู่เด้อมื้อ แซ่บ เปื่อยดีดี ตีนไก่ แต่ว่าต้องระวังดูกมัน ระวังดูกแล่นลงคอ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเด้อครับพี่น้อง อย่ามัวเฮ็ดแต่เวียกหลาย พักกินข้าวกินน้ำ อยากหยังก็เฮ็ดกินครับ ผักก็กรอบดีดี ขนมจีนเนี่ยกินได้ ผักกันจองลวกก็แซ่บครับ น้ำเดือดๆ จุ่มลงไปเลย หวาน แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามครับ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องบ่าวเอกพาแซ่บทางยูทูบเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ช่องน้อยๆ บ่ทันดังหรอกครับ ทุนหน่อย อาหารก็ตามมีตามเกิดครับ แต่ละมื้อ ครับ ใส่ตีนนี่มันก็เนาะ เข้าท่า มาพี่น้อง เปื่อยดีฮะ แซ่บแซ่บ โอ้ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เดี๋ยวมีเบิ้ล เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ